คนที่เป็นโรคแบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้ไม่เกิน10 ปี แต่คุณพ่อคุณแม่ดูแลดีมาก
ครับ
ดีมากจนสามารถที่จะอยู่มาอย่างยาวนานได้ณวันนี้เราก็มีการคุยกันกับ ตุ๊กตาทีมงานว่า กรณีเคสเนี้ย เราจะเชิญเขามาออกแล้วเราจะช่วยยังไงดี
ครับ
เราก็เลยตกลงว่า ก่อนจะถึงวันแม่เนาะ
ครับ
วันที่12 สิงหาคม ก็คือเดือนหน้าละ เรานับถือในความเป็นคุณแม่คุณพ่อความรัก
ความรัก ความรักที่คุณแม่มีให้กับพี่เลิศเนี่ย่
ใช
สุดยอดมาก
เพราะถือว่าที่ผ่านมาคือคุณแม่เป็นคนที่ให้กับพี่เลิศมาตลอด
ๆครับ
พี่เลิศเองเนี่ยเขาก็คงอยากตอบแทน
อืม
บุญคุณ ของคุณแม่แน่นอน
ครับ
แต่ว่าเขาตอบแทนไม่ได้ด้วยความที่เขาเป็นโรคแบบนี้
ครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากให้คุณแม่รับของชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับจากทางรายการเป็นตัวแทนให้
ใช่ค่ะก็ทางรายการก็เตรียม
นะครับ
คิดว่ามันน่า จะเป็นประโยชน์เราอาจจะไม่ได้ให้เยอะหรือว่าเหมือนคนอื่นแต่ว่าคอนเซปต์รายการคือเรา
ครับ
พลิกชีวิตคุณแม่จะได้เห็นบอกว่าอยากไปขายของใช่ไหมคะ
มาจะตังไปทำบุญด้วยนะ
มีตั้งไปทำบุญด้วย
40 ลูกวันที่
24
24ถ้าเหลือมาจะไปขายของ
ได้
ครับ
ทางรายการเตรียมไว้ให้แล้วก็มีสปอนเซอร์ที่น่ารัก
ใช่แล้วครับ
ใจดีด้วยเดี๋ยว
นะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วย
ใช
เปิดนิดนึงนะครับก็
่
เป็นส่วนที่ทางรายการของเราเตรียมไว้ให้นะครับ
ส่วนหนึ่งให้มาดูค่ะ
ให้
เตรียมไปให้ทั้งหมดนี้
ทางด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับ
ไม่หมด ค่ะ ใช่ก็คือเตรียมให้ไปขายของให้ไปทั้งหมดนี้เลย
ครับ ก็จะเป็นพวก บะหมี่สำเร็จรูปบ้างนะครับเป็นพวกของใช้ส
ของใช้อุปกรณ์ยังไม่หมด
กอตไบรท์น้ำยาล้างจานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาหารกระป๋องอะไรต่างๆซึ่ง่ก็คิดว่าน่าจะสามารถช่วยขายแล้วก็พอมีรายได้เข้ามาด้วยเหมือนกัน
ใช ใช่ ซึ่งตรงนี้เราจะมีนะคะจากพี่แพทพาเบอรี่วันนี้ส่งตัวแทนน้องแอปเปิลมาพอดีลูกพี่แพทไม่สบาย
ครับ ส่งตัวแทนน้องแอปเปิลนะครับมามอบให้สำหรับ
มอบ
เป็น เงินทุนในการสร้างอาชีพนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่แพทเนี่ยนอกจากเงินทุนแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีของที่เห็นด้านหลังทั้งหมดเนี่ยเป็นของพี่แพทนะคะมอบให้
ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ เดินทางก็ได้นะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวให้คุณตุ๊กตาเป็นตัวแทนมอบให้
ค่ะ นั่นก็คือ ให้พี่ชินก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ได้ครับ จากผลิตภัณฑ์โอไว้นะครับมอบให้อีก 10,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ ก็ คุณแม่เป็นไงบ้างคะมีอะไรจะกล่าวกับทางสปอนเซอร์ของเราไหมที่มอบให้แล้วก็ทางรายการด้วยค่ะ
ขอขอบคุณมากนะ ที่ช่วยเหลือมา
ครับ
มาจะได้ไปทำทุนทำอะไร ซื้อของทำบุญให้ลูก
ครับ
ขอให้ ทีมงานทั้งหมดเลยนะที่มอบให้มาไอ้เนี่ย ขอให้เจริญนะลูกขอทำมาหากินอะไรขอให้เจริญจะเจ็บอย่าไข้นะ มาก็พูดอย่างนี้มาไม่รู้จะพูดอะไร
จ้ะ คุณพ่อคะ
เขาพูดไม่ค่อยเก่ง
พ่อพูดไม่ออกเลยพ่อนิ่งเลย
อืม
เนาะ
ก็ขอขอบคุณมากทีมงานทุกคนครับ
มาพูดจริงใจมาแหละ
ครับ
ค่ะ
ที่มอบเงินมอบของให้มาด้วย
ค่ะก็อันนี้แหละค่ะอยากจะบอกว่าจะเป็น พวกเราขอเป็นตัวแทนของพี่เลิศเนาะ
อืม
เพราะหนูรู้ว่าการที่ดูแลลูกมาตลอดระยะเวลา37ปีเนี่ยมันเหนื่อยมันลำบากแค่ไหนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วหนูขอนับถือในความเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ทิ้งลูกเพราะว่าถ้าเป็นพ่อแม่คนอื่นเนี่ยที่เราจะเห็นกันเนี่ยมีหลายคนแค่คลอดลูกออกมาก็เอาลูกไปทิ้งแล้ว
ครับบางคนยังไม่ทันคลอดดีเลยฮะไปทำแท้งซะก่อน
แต่ ทำแท้ง ใช่แต่ถือว่ามะนะคะแล้วก็คุณพ่อถึงแม้จะโดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ยังดูแลยิ่งกว่าลูกมาตลอดเวลา30กว่าปีเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ อันนี้ก็ต้องนับถือด้วย
นับถือด้วยแล้วก็อยากจะให้ครอบครัวนี้คุณผู้ชมขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนนะคะที่ณวันนี้คุณอาจจะมีลูกหรือว่าคุณมีพ่อมีแม่แล้วคุณไม่เคยหันไปดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณเลยเนี่ยคุณดูครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
ครับ
ณวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรายการเราไม่มีการเฟกนะคะเราไม่เคยคิดเลยว่าเคสที่เราจะไปถ่ายอยู่ๆวันหนึ่งถ่ายมาแล้วออกอากาศให้คุณผู้ชมชมมา16วันเต็มๆแล้วจริงๆเราต้องออกอากาศให้คุณผู้ชมชม1เดือนนะ
อืม ครับ
อยู่ๆเขาจะเสียนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของโหรพลิกชีวิตที่เกิดขึ้น
ซึ่งผมเชื่อว่า37ปีที่คุณแม่ดูแลพี่เลิศเนี่ยถ้าพี่เลิศสามารถที่จะทำอะไรให้คุณแม่ได้คงทำมากกว่านี้แน่นอนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่เลิศมอบให้กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อด้วย
ใช่ ใช่ซึ่งตัวแทนรายการของเรารวมไปถึงพี่แพทพาวเวอรี่และผลิตภัณฑ์โอไว้ก็ขอมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้หวังว่ามันจะเป็นทุนแล้วก็ต่อชีวิตต่ออาชีพแล้วก็ถือว่าเป็นพี่เลิศมอบให้มะแล้วกันนะคะ
ครับ
จะขอเป็นดาว วับวาวส่อง